เอ๊ะ
อย่าเข้าอย่าเข้า
ขอสารทำไมไม่ติด
ไปแม่ไป
สวัสดีจ้าสวัสดีจ้าสวัสดีจ้าไปไปไป
ไปไปไปหาเสือกินไปแม่ไป
เดี๋ยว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 
เร็ว
เดี๋ยว
เร็ว
เอากับข้าวไปเก็บไว้
เสือมาแล้วสวัสดีจ้ามาเมื่อคืนนี้ใช่ไหม
มาถึงสี่ทุ่ม
กี่ทุ่มนะ
สี่ทุ่ม
เราเลิก
สี่ทุ่มโอ้มาแล้ว
นะ
เดี๋ยวเดี๋ยวห้าลงไหลก่อน
นึกว่าจะไลฟ์ไม่ได้ซะแล้ว ไม่ได้ไลฟ์
ลงไลฟ์ก่อน
หนึ่งอาทิตย์แล้วไม่ใช่หนึ่งอาทิตย์เกิน
ในนี้ต้อง
เอาเดี๋ยวไล่ไปต้นทางไหม
เออ
มันหมุนมันหมุนมันบ่ได้
ไม่ได้ไลฟ์นาน
ขออนุญาตลงไว้ก่อนนะคะที่เราไว้สวัสดีนะคะ
สวัสดีครับ
มันหมุนติ้วติ้วมันบ่ได้
ไปเดี๋ยวเจ้าไล่เนี่ย
เดี๋ยวเดี๋ยวขนของลงก่อนนะ เอฟ ซี
กันไม่ได้คิดกัน
เดี๋ยวค่อยคุยกันนะฮะ
ไปต้องไปรับเอ่อมาดามเลยนะ
ไอ้ปูนั่นเด้
ไป
โอ้ทุกเลยเฮ้ยเขาเข้ามาทุกแล้วเอาไปไหม ฟักทองเอาไปไหมเอาอะไรลงมาเสือ
เอาเอาเอาย่าเอา
เอานะเอามาเอามาเดี๋ยว
เอาใส่สามถุง
เอามาใส่สามถุงมา
ใส่ไอ้นี่ไม่ต้องปิดฝา
มีอะไรมาจ้า
ผักปลอดสารจากบ้านเสือ
โอ้นี่เลยวางนี่เลย
โอ้
เราจะกินบ้านเราจะกินผักบ้านเสือนี่แหละวันนี้ มีอะไรป้าดพี่น้อง ถูกใจน้องปุ๊ ถูกใจ
เอาเร็วๆยังไม่ถูกใจสบายวันนารอ
ถูกใจ ถูกใจไหม ป้าดตัวพี่น้องเลยเอาใจ ใส่ใส่แบบนี้
โอ้ยมันร้อน
เอาช้อนตักเอา
ร้อนมันเละ ต้องเอาหนังยางนะไม่ต้องปิดฝา
เอาเนื้อเจ้าเอาหนังยางบอก
สวัสดีค่ะ อยู่กับย่าแฟมิลี่นะคะ
ที่ไปเลย
เช้านี้นะคะก็เป็น
ที่ไปเลย
วันเสาร์นะคะเป็นวันสำคัญอีกวันหนึ่งนะคะเป็นวันหยุดของชาตินะคะ
ฝามันจะเป็น ฮะ ฝามันจะเป็น ใส่ถุงยางนี่
นี่หนุ่มหล่อนะคะ ก็มาถึงแล้วนะคะ หลังจากกลับแล้วตั้งแต่ ปีใหม่นะคะ ใช่กลับแล้วตั้งแต่โอ้ปีเก่าปีใหม่ นี่มีฟักทอง แตงไทย
ด้วนใช่ไหม
ฮะ
เอาขากล่องไงไปนั่งบ่
บอกว่าไป นะคะกล้องน้อย
เอาไปดูดิเอาทั้งไรเอาทั้งติ๊บ
ป้า เอาอะไรอันแล้วมันก็ไม่ท่านไปเลยละไม่เอาไม่เอา ท่านไปเลยละอะไรนะ
น้ำพริกปลาทูสูตรสุรินทร์
ปลาทูสูตรสุรินทร์นะคะ
อันนี้คือผัด ผัดแห้งมาแล้ว
เหรอ
สามารถกินได้เลยแล้วก็ ทำน้ำยาขนมจีนก็ได้
อ๋อโอเคปิดไฟด้วยนะ
ไปแล้วนะอย่ามานะ
ไปเดี๋ยวมานะ มันจะบท่านน้องปู โทรบอกมันแล้วไปที่บ้านเห็นอะไร
ไปเข้าไป ได้พูดเอานะ
สามารถทางในทั้งสองกันแหละ
อ่ะ
เดี๋ยวเข้ามา
อ่ะอ่ะอ่ะ
เดี๋ยวมา
อ่ะอ่ะเอาไป
เออ
เออมันได้อยู่ เอาเขาคือมีเอาไว้ทางหลังเสือ
เดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยวปิดก็ได้เดี๋ยวปิด
มาหน่อยเสือ
เออ ถือไว้ตัว
เออ
อืมอ่ะ
ของขวัญตั้งแต่ปีกายนี่ก็มันก็ยังเอาไว้อยู่นี่อยู่เนาะ
เออ
ไปบ่าวบรรณาพาไปอีกแล้วนะคะออกนอกพื้นที่แต่ตีห้าวันนี้ไปแต่เช้า
เออ
เพราะว่าเราต้องกลับมีงานอีก
โทษสามสายก็บ่หลับหายไปเคาะฝาบ้าน
คอยปิดเสียงโทรศัพท์
อืม
ปิดเสียงบ่โอ้สมพ่อ
เออ คอยตื่นแล้วเจ้าก็เออเดี๋ยวตามลงไปขอกระทาขอกระทาให้เจ้ามาเอิ่นเนาะ
บ่ เออ
ข่อยทาไงได้ข่อย
โอ้
เดี๋ยวมาโทษเอิ่นข่อยว่าดูได้เด้
ยากนะไม่
ต้องไปเซิร์ชด้วยตัวเองเด้
โอ้ยให้ได้เซิน
โอ้โห
เออ
มืดตึ๊บเลยนะคะพี่ <laughs> ยังมืดอยู่วันเนี้ย
ให้ได้เซิน
ความจริงเราไปใส่ผ้าไหมต้องไปแบบนี้เนาะ
เออ
มันถึงจะทันการ
อ่าภาภาษาลุงเสือไปก่อนเฮาแล้วบ่จัง
เข้า ไป
เออ
ใดเนาะบ่ได้โทร
ดีแล้วดีแล้วดีแล้ว
อืม
ให้มันไปไปแล้ว
เออให้เพิ่นไปก่อนเพิ่นว่าชุเจ้าว่าไปหาข่อยอยู่ในวัด
เดี๋ยวจะไปวัดพลมือนี่
เนาะไปวัดพุ่
เออไปวัดเลย
ไปไปอยู่หน้าวัดไปเอาบรรยากาศหน้าวัด
นละเฮา
เนาะ
เนาะ แม่น
โอเค
โอเค
อะไรแล้ว
ไปแล้วนะคะ
มืดหน่อยนะคะพี่เราเดินทาง นะแต่ตักไว้
ต่อไป
เออ
ไปสวนเอาน้องปุ๊นะคะบอกเลยว่าปุ๊ตื่นหรือยังเออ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  ตื่นแล้ว
โทรหาข่อยเด้เมื่อกี้
บ่
เออเดี๋ยวออกไปกำลังสิออกไปล้างหน้าล้างตากันเลยวะ
อ่ะเรามาทันกันว่าเราจะนะคะว่านุ่งปุ๊
เออ
จะนึ่งข้าวทันไหม ไม่ทันก็เอากับพวกเรานี่แหละ
โอ้ยเราเผื่ออยู่เราเผื่ออยู่ข้าวแยะ
เยอะแยะ
ข้าวมันเหนียวได้มันนี้นึ่งข้าวยาก
อืม
มันมันอันนี้ข้าวข้าวมันข้าวไม่เหนียวเหมือนข้าวอันข้าวภาษามันเหนียว
เมื่อวานนี่เกือบเจ็ดโมงเลยเนาะเข้ามาเนาะ
แมนเอามาสายมัน
อืม
พระตีละครั้งมองแมงมองแมงเลยนะ
อ๋อมันเหนื่อยเมื่อยเนาะตื่นบ่ทันสายซอยสายมานี่
ซอยฝุ่นซอยฝุ่น
ซอยบ้านน้องปุ๊นี่
อีก
ซอยฝุ่นซอยฝุ่นโอ้ซอยข้างหน้า
อ่า
มองรถเดียว
บังรถเลี้ยวนี่บ่
มันให้เข้าไปในซอยหรือ
อ้าว
ให้เข้าไปในบ้านมันเลยได
ตามกันไป
เอ่อ
เออให้เขาไปรับถึงประตูบ้านเลยเหรอ
อ่าก็มาดามเนาะ
บ้า
มาดาม
โถ
บ่แม่น
ลูกไปยังมีลูกเป็นมาดาม
โทษโทษโทษหามาดามดูมันยาวมาก
ฮันเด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 
เออ
อันเดียวซื้อ
ถอยเข้าถอย
มา
กับเรียบร้อยแล้ว
มาแล้วมาดามเดินมา
ถอยถอย
ตุบตับตุบตับสงสัยดูไลฟ์สดค่อย
ถอยเข้าถอย
เฮ้ากับไปสองมือก็
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
ถอยถอยมาดามมามาดามมา
เออ เฮ้ย อะไรมาดามเดินตุ๊บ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 
มาดามก็เห็นหน้าโบสถ์แต่ว่า
แล้วเจ้าถอยรถหนีนี่แหละหน้าโบสถ์
โอ้เฮาก็ลืมกระตาอีกแล้วโอ้ยลืมอีกแล้ว
เออ
นานไม่แย่นี่
กระตา ลืมอีกแล้วกระตานั่น
เออมี
ป้าในบ้านก็ว่าเอา
มีกระต้า
เออหยิบออกแล้ว
ใช่ไม่เป็นไรหรอก
ตะกร้าอันนั้น
ถือถือ
อืม
ถือถือ
อันลืมตะกร้าอีกแล้วมาหอดพี่กระได
เออไป
ป่ะ
กับแม่
ทำไมรู้ว่าเข้ามาแล้ว
ปิดปิดให้สนิท
เอากะ
ดูไลฟ์สดอยู่
กะจื้อได้แล้วเนาะบ่แล้วบ่ได้เบิ่งล่ะคุยกับแม่ปุ้ยกะจื้อได้
ให้ปุ้ยทำกับข้าวแล้วบ่
เออเราก็ก่อไฟแล้วก็ เตรียมใส่บาตรทุกมื้อของเรา
เออ
คนเขาเคยใส่บาตรแล้วเขาก็ติดนะ
มันใช่
ต้องติดถ้าวันไหนเราไม่ได้ใส่เหมือนเราขาดอะไรไปอย่าง
เหมือน มา
ยังคืนนั่นอยู่นี่ว่าเออวัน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 ที่สิบหกกับไปใส่บาตรก่อนเนี่ยเนาะ
อืม
ย่าจะ เมื่อยาวฮอดวันที่สิบหกคุณบอก
เดี๋ยวเดี๋ยวปิดเสียง
จนว่า
อู้ อู้
อะไรนะ ไม่ใช่ไม่ใช่ที่ไหน
<laughs>
แต่ยังหัวเลยวะ
โอ้
อืม
อิตะคุโดตื่นหรือยัง
ขึ้นไลน์เลยเขียนคลิปมา
ปิดคลิปก่อน
ขึ้นไลน์ดีกว่า
อันนี้เราเรียก เราไม่ได้เรียกใส่พระนะ เรียกใส่แม่พระพ่อพระ
ไอ้ยาวได้รูป
นึกว่ารถลุงเสือภาษา แมน
วันนี้เราไปอยู่ทันพระกินข้าวเอาข้าวไปให้คนมันคนกินป่ะ
เราก็เตรียมแล้วนะคะ ที่ของมาใส่บาตร ว่าอัน
กลับมาแล้วเป็นเด็กอีกครั้งเห็นว่าไอเสือไอเสือมาฮอดตอนไหน
เออมาแล้วมาแล้วมาแล้ว แปดแล้วแปดแล้วเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะเดี๋ยวเดี๋ยวอย่าเพิ่มอย่าเพิ่มสำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะคะ ฝากกดใจฝากกดไลค์เป็นกำลังใจให้ย่าด้วยนะคะสวัสดีค่ะ
เอา ย่าเฮ็ดคลิป